สวัสดีครับท่านผู้ชมผมช่างดิษฐ์ครับ กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับเทคนิคการตัด อันเดอร์คัต เบอร์2นะครับเป็นทรงที่ง่ายๆนะครับเพราะว่าวันนี้ลูกค้า เจาะจงให้เราใช้เบอร์2ในการขึ้นทรงนะครับ เทคนิคการขึ้นทรงด้วยฟันรองเบอร์2ก็เหมือนกับทุกๆ ครั้งนะครับที่ผมทำออกมาหลายๆคลิปนะครับการใช้ฟันรองขึ้นทรงนะครับ เทคนิคของผมก็ไม่ยากนะครับกดให้แนบชิดนะครับไถขึ้นไปความสูงได้ความสูงที่ต้องการก็สะบัดข้อมือไถแล้วสะบัดไถแล้วสะบัดนะครับแต่ว่าเราต้องกดให้ฟันรองชิดกับหนังศีรษะลูกค้าเพื่อที่จะให้กินอย่างสม่ำเสมอนะครับด้านข้างหลังใบหูก็ดีนะครับเวลาผมตัดผมก็จะตะแคงแบตเตอรี่นิดนึงนะครับเพื่อให้กินแค่ครึ่งใบนะครับเนี่ยมันจะได้ไม่สูงจนเกินไปนะครับ นะฮะ หลังจากที่ขึ้นทรงด้วยฟันรองเสร็จนะครับเราก็จะมาเก็บ แนวทางกันนะครับ ต้องเปิดใจรับ ต้องเปิดใจเรียนรู้อดทนแล้วก็ฝึกฝนนะครับ เราถึงจะเก่งนะครับ ถ้าเราเป็นช่างที่ไม่ยอมเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ไม่ยอมดูคนที่เขาเป็น คนที่เขาเก่งนะครับ เราก็จะไม่เป็นช่างที่เก่งแน่นอนนะครับ ฉะนั้นเราควรที่จะดูคนรอบข้าง ดูช่างรอบข้าง ดูคนอื่นที่เขามีความชำนาญ แล้วนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับ แล้วเราจะเป็นช่างที่เก่งในวันข้างหน้าได้นะครับ ผมเองก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ มีความชำนาญมีความเก่งนะครับ เวลาทำงานแล้วเราก็จะได้ภาคภูมิใจนะครับ แล้วเราก็จะได้มี ลูกค้าประจำเข้ามาใช้บริการเราเยอะขึ้นนะครับ ด้านซ้ายก็ทำเหมือนกับด้านขวานะครับ แบ่งผมเสร็จสรรพก็เก็บขอบผมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เก็บตีนผมนะครับ มันจะได้ดูสวยงามเนี่ยฮะ ทำเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับสำหรับทรงนี้เพราะว่าเป็นทรงที่ง่าย ๆ ด้วยการที่ลูกค้าไม่ได้ต้องการที่จะสั้นมากนะครับ เวลาเราเก็บเวลาเราทำงานเราก็จะจบงานได้เร็ว เพราะว่าเราแค่เก็บให้มันเป็นทรง แล้วก็เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆให้มันดู ทรงผมมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่กำลังเรียนอยู่นะครับมาตรฐานของการทำงานก็มีรองทรงสูงรองทรงต่ำรองทรงกลางนะครับเวลาเราฝึกนะครับพยายามฝึกทรงพวกนี้ให้เก่งให้ชำนาญนะครับส่วนทรงอื่นๆทรงแฟชั่นเราสามารถประยุกต์ได้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปได้ ติดตามคลิปหน้านะครับ เป็นคลิปที่รวบรวมทรงผมที่ผมตัดมาแล้วนะครับ เป็นการ ถ่ายให้ดูหลังจากที่ตัดเสร็จนะครับ เป็นการรวบรวมไว้ 2-3 ทรงในคลิปเดียวกันนะครับ รวมทั้งทรงนี้ด้วยนะครับ ก็ลองไปติดตามชมกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำเทคนิคการตัดผมนะครับ การขึ้นทรงการตัดการเก็บงานนะครับทำยังไงนะครับ หัวประมาณนี้ ตัดประมาณไหนถึงสวย จบงานได้ประมาณไหนถึงสวย อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผมได้ดูได้ชมกันนะครับ แล้วก็นำไปเป็นแนวทางกันนะครับ ถ้าเจอลูกค้าต้องการทรงลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะสั้นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถดูแล้วก็จำแล้วก็นำไปเป็นแบบอย่างนำไปเป็นแนวทางในการทำงานกันนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องนักเรียนช่างตัดผมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ละคลิปแต่ละทรงนะครับ ที่เราแบ่งปันด้วยใจ ที่เราแบ่งปันด้วย เต็มความสามารถของเรานะครับ ผมเองก็เป็นแค่ช่างคนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่อาจารย์สอนตัดผมนะครับ ก็อยากจะแบ่งปันนะครับ ประสบการณ์ที่เรามีนะครับ แบ่งปันว่าแต่ละหัวแต่ละทรงนะครับที่ผมทำนะครับว่า ออกมาแล้วดีประมาณไหนนะครับ อาจจะไม่ได้สวยทุกทรง อาจจะไม่ได้ดูดีทุกทรงนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะทำแล้วมีลูกค้าประจำได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญสำหรับช่างนะครับ ความสวยก็เป็นส่วนหนึ่ง การบริการก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเราควรที่จะบริการลูกค้าด้วยความปราณีต บริการลูกค้าด้วยความประทับใจนะครับ เพื่อที่เราจะสร้างลูกค้าใหม่ๆขึ้นมานะครับ นะฮะ ด้านซ้ายก็เก็บเหมือนด้านขวา